วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอ มาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นประกบกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองดูจึงได้รู้แตกต่างกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆนะคะจะเรียนหน่วย รูปทรงเรขาคณิตค่ะ เมื่อสักครู่นี้คุณครูเปิ้ลนะคะทักทายเด็กๆด้วยคำคล้องจองนะคะมีรูปเลขาคณิตอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะรูปแรกเลย วงกลม สี่เหลี่ยมและ สามเหลี่ยมใช่แล้วค่ะเด็กๆสังเกตนะคะ รูปเรขาคณิตกับรูปทรงเรขาคณิตไม่เหมือนกันนะคะรูปเรขาคณิตเราจะเห็นแค่ด้านเดียวแบบนี้ แต่รูปทรงเรขาคณิตเราจะเห็นแบบนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือทรงสี่เหลี่ยมค่ะเราจะเห็นทั้งด้านหน้าด้านบนด้านข้างและข้างใต้นะคะด้านหลังด้วยเห็นแบบนี้นะคะเราเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะในชีวิตประจำวันเราที่เป็นของใช้ของเล่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ กล่องใส่ของ หนังสือมีอย่างอื่นมากมายเลยค่ะ ต่อมานะคะทรงกลมค่ะ ทรงกลมนะคะ เป็นแบบนี้เราจะต้องจับต้องได้นะคะเป็นกลมๆแบบนี้เลยอะไรบ้างคะที่เป็นทรงกลม ลูกฟุตบอล ลูกเทนนิส ลูกปิงปองเก่งมากๆค่ะ ต่อมานะคะทรงกรวยทรงกรวยนะคะจะมีแหลมๆแล้วข้างใต้จะเป็นวงกลมแบบนี้ เหมือนอะไรคะทรงกรวยในชีวิตประจำวันเราอะไรบ้างที่เป็นทรงกรวย ใช่แล้วค่ะ อ่าไอติมโคลนนะคะที่เป็นรูปแบบนี้ อะไรคะ ใส่หัว ใช่แล้วค่ะหมวกปีใหม่ และมีอะไรอีก กรวยจราจรนะคะ มีอย่างอื่นมากมายเลยที่เป็นรูปทรงกรวยนะคะ ต่อมานะคะนี่ค่ะ ทรง กระบอกนะคะ ทรงกระบอกนะคะ จะ ตั้งแบบนี้ เป็นวงกลมทางด้านบนและ ด้านล่างแบบนี้นะคะ ที่เราจับได้แล้วเป็นแบบนี้ นั่นก็คืออะไรบ้างที่ เห็นในชีวิตประจำวันและเป็นทรงกระบอกคะ แก้วน้ำ ขวดน้ำ มีอย่างอื่นมากมายเลยใช่ไหมคะ เสา เสาที่เป็นทรงกระบอกนะคะ เอ เด็กๆคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ ของเรามีรูปทรงต่างๆมากมายเลย เด็กๆลองสังเกตนะคะ เวลาไปไหนมาไหน ว่าเอ๊ะอันนี้คล้ายรูปทรงอะไรนะคล้ายรูปอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณครูเปิ้ลนะคะ มีเกมมาให้เด็กๆได้ลองทายกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
คุณครูจะให้เด็กๆนะคะมาช่วยกันดูแล้ววิเคราะห์ออกมานะคะว่ารูปนี้ รูปอะไรเอ่ย รูปไอศกรีม ประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตอะไรบ้าง อันแรกเลยอะไรคะ เก่งมากค่ะ วงกลม และอันนี้ล่ะ อันนี้ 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 แหลมๆ แบบนี้ เก่งมากๆค่ะ สามเหลี่ยมนะคะ รูปไอศกรีมอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยวงกลมและสามเหลี่ยมค่ะ ต่อ รูปอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ รูปดอกไม้นะคะ เด็กๆดูนะคะ รูปดอกไม้นั้น ประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ รูปวงกลมนะคะ อ่า นี่ค่ะ มีแต่วงกลมทั้งหมดเลย และรูปนี้ล่ะคะเด็กๆ เป็นรูปอะไรคะ รูปดวงอาทิตย์ รูปดวงอาทิตย์ที่ครูเปิ้ลเอามาให้เด็กๆดูประกอบไปด้วยรูปเรขาคณิตอะไรคะ อันแรกเลยสีแดงคืออะไรเอ่ย วงกลมและสีส้มล่ะคะ เก่งมากๆค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยวงกลมและสามเหลี่ยมนะคะ ท้ายค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ รูปบอลลูนนะคะ รูปบอลลูนประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย รูปเรขาคณิต สีเหลืองนี่เลย วงกลมและข้างล่างสีน้ำเงินนี่ล่ะคะ เก่งมากๆค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยวงกลมและสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้รู้จักรูปทรงเรขาคณิตเยอะเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นทรง กลม ทรง สี่เหลี่ยม ทรง กรวย และทรงกระบอกใช่ไหมคะ คุณครูเปิ้ลก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาไปไหนมาไหนนะคะ ลองสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ว่าเป็นรูปทรงอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเปิ้ลขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย